สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนนี้นะคะ
วันเย็น
ก็จะมาดูแม่จ๋าปอกฟักทองปอกไว้นะคะ
แม่จ๋าจะ
ไว้ไปทำกับข้าว
พรุ่งนี้เช้าว่าสิเฮ็ดอ่อมบักอึ
หรือว่าแกงคั่วฟักทองนั่นเองฟักทองนี้นะคะ
ฟักค่ะ
ก็เป็นฟักทองที่ยายให้มาค่ะ
มันลูก
เหลืองมากเลยนะคะ ลูกแบบว่าสุกมากจากนะคะ
เนื่องจาก
ตอนแรกยายมาใช่ไหมคะ ยายจะเอามาพร้อมกันค่ะ แต่ยายลืมนะคะ
ยายลืม
พอไปส่งยาย ยายก็เลยเอาให้มาเลยค่ะ ประมาณ3แรกว่าจะรีบทำนะคะ
ตอนสี่ลูก
คิดว่ามันจะเน่ามันเหลืองมาก
เพราะว่าเปลือก
โอ้ยเหลืองไม่ไหวปาดดูเท่านั้นเองแหละ
แต่พอ
มันมาก บอกว่าน่าจะอร่อยมากเลยนะคะ อ่อมก็น่าจะอร่อยมากเลยนะคะ
ปอกยาก
เปลือกจะแข็งมากฟักทองนะคะ
ปอกฟัก
ถ้าลูกไหนปอกง่ายนะคะ บอกเลยปอกง่ายมาก แต่ถ้าลูกไหนปอกยาก โอ
ใส่เว้ลาก็ใส่โดนโดน
ยปา ตัวเองก็ไม่ได้ปอกนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้แกะเปลือกหรือปอกเปลือกหรือว่าขูดไส้ออกคนทำแต่ว่าบ่นแทนที่ปอกฟักทองแบบง่ายๆ
เพราะแม่จ๋าเป็น วิบ่นแล้ว
ไม่ง่ายหรอกจ๋าใช้ปอกนะคะ
ที่แม่
ปอกตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง1ทุ่มก็ยังไม่เสร็จจริงบ่ได้อ้างอิงเด้อค่ะคักอีหลีนะคะ
อันนี้เรื่องจริง ปอกฟักทอง
ปอกง่ายๆก็คือหั่นผ่ากลางออกเลยค่ะ แล้วก็ปาดเป็นแว่งเป็นแว่งใส่มันออกนะคะ
แล้วก็ขูด
แล้วก็ใส่มีดสองคมมันขูดเปลือกมันคือสีฟักทองมันมากค่ะ
ขูดเปลือกมันออก หลงพูดอีสานอีกแล้ว
กลับมาพูดเวอร์ชั่นไทยคิดว่าพูดอีสานกับพูดภาษาไทยอันไหนดีกว่ากันไม่พูดมันทั้งสองภาษานี่แหละค่ะที่บ้านนะคะ
คน ไม่ดีทั้งสอง อยู่ที่
ก็พูดแต่อีสานค่ะต้องระวังมือด้วยนะคะ
ทำไปก็
เพราะว่าแม่จ๋าทำไปแล้วทีนี้มีดบาดมือค่ะมองนะคะ
แค่ไม่ได้มอง
แล้วคุยกับน้องแล้วทีนี้มีดมันก็บาดมือค่ะแบบนี้สามารถนำไปทำของหวานหรือว่าบวชฟักทองได้นะคะ
ฟักค่ะ
มันมากฝากมาเยอะเลยค่ะยายให้ของฝากมาเยอะมากนะคะ
ยายก็ให้ของ เว้นมัน
เพราะว่าไปแต่ละครั้งหรือว่ายายมาแต่ละครั้งยายจะเอามันสำปะหลังหรือมัน5นาทีมาด้วยเอามัน5นาทีมานะคะ
ยายจะเอา
แล้วก็จะมาทำเมนูเชื่อมค่ะ บอกเลยทำแล้วอร่อยมาก
ทางนี้มัน
มันไม่มีค่ะ มันร้อนแดดมากแล้วมันก็ตายนะคะ
แม่จ๋าก็หั่นฟักทองเก็บฟักทองเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วค่ะ
แม่จ๋าก็จะมาเอามะขามดองนะคะ หรือว่ามะขามแช่อิ่มค่ะ ใส่ไว้ในกระปุกเพื่อถนอมอาหาร และเวลาใส่ตู้เย็นจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นที่ไม่ใส่กระปุกไว้นะคะ
เพราะตอน
ใส่ถุงใหญ่ๆไว้บอกเลยว่ากลิ่นเหม็นมาก ต้องล้างตู้เย็นบ่อยมากค่ะเอกสวัสดีตอนเช้าค่ะคลิปมาก็สวัสดีและตอนนี้ก็มาสวัสดีอีกเย็นไง
เอกเอก ตอนเปิดคลิป อันนั้นตอน
อันนี้ตอนเช้าจะพามาชมบรรยากาศสวนข้างบ้านกันค่ะเพราะดอกกุหลาบนะคะ
นี้จะ อันนี้ก็
ปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้เลยค่ะสวยนะคะ
นั้นดอก
แต่ตอนนี้เหมือนมันจะร่วงแล้วค่ะ
เริ่มทำกับข้าวเข้าครัวกันเลยค่ะ
ก็จะเอาหมูมาหั่นนะคะ วันนี้มีเป็นหมูชิ้นนะคะ ไม่มีซี่โครงหมูหรือว่ากระดูกหมูทำแกงคั่วนะคะ
ปกติจะทำ
ใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ อร่อยมากใส่เนื้อหมูก็ดีค่ะ
แต่วันนี้ใส่
จะได้ไม่ต้องแคะกระดูก จะได้แบบว่าตักกินก็มีแต่เนื้อเข้าตู้เย็นไว้ด้วยกันมัดใส่ถุงไว้แบบนี้เลยค่ะ
ฟักทองก็
พอออกมาก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาใส่ในหม้อคนมาตำเครื่องเทศนะคะ
จะพาทุก
เครื่องเทศก็จะมีกระเทียมหอมแดงแห้ง
มีพริก
ถามหน่อยเขาใส่ข่ากับตะไคร้ไหมคะ
พอดีว่าไม่มีความรู้เลย
เมนูนี้เป็นเมนูที่ชอบกินมากเลยนะคะ เป็นอีกเมนูที่ชอบเหมือนกัน
ก็ชอบทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำผัดกะเพรายำ
และชอบอาหารที่มีรสจัดจ้านค่ะ
ชอบเมนูนี้ก็เพราะว่ากินบ่อยมากเลยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
แล้วก็ชอบกินฟักทองมากเลยค่ะ โดยเฉพาะฟักทองมันๆนะคะ ไปนึ่งกินเฉยๆก็อร่อยค่ะ
ทุกคนเคยเป็นไหมคะ ตอนเด็กๆนะคะ จะชอบกินข้าวกับอะไรหวานๆ
เช่นกินข้าวกับฟักทองนึ่งนะคะ
เวลาเรานึ่งตีนไก่หรือว่าเรานึ่งปลานะคะ ก็จะฟักทองผ่าแล้วก็ใส่ไปนึ่งด้วยกินกับข้าวบอกเลยอร่อยมากถาม
พอมากิน แล้วก็อยากจะ
FC ทุกท่านนะคะ ว่ามีใครเคยกินข้าวกับน้ำตาลเด็กๆเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ตอนไหม
ชอบกินข้าวสวยกับน้ำตาล ข้าวสวยโรยน้ำตาลบอกเลยอร่อยมาก แล้วก็อิ่มท้องมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ว่ามันจะมีความหวานๆนะคะ ข้าวก็มีรสหวานอยู่แล้ว พอมากินกับน้ำตาลโอ๊ยหวานมากเนี่ยนะคะ
ส่วนข้าว
เวลาเขาใส่ข้าว เวลาแบบว่าคนอยู่บ้านเขาใส่ข้าว
เขาก็จะปั้นข้าวใหม่ๆนะคะ มาก้อนหนึ่งค่ะ
ก็จะเอา
เกลือโรยๆข้าวนะคะ แล้วก็กัดกินเลย แบบมันจะมีความเค็มๆ อร่อยๆ แต่ว่าก็กินแบบนั้นจนโตแล้วค่ะ
ค่ะก็จะมาตำพริกกระเทียมอะไรใส่หม้อนะคะ ตำหอมอะไรใส่หม้อ
ใส่หมูใส่ฟักทองนะคะ คือเราไม่ได้แกงค่ะ เราแกงคั่ว ดังนั้นก็จะใส่น้ำไม่เยอะนะคะ
คั่วใส่หม้อแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะมีมือข้างซ้ายแล้วก็มือข้างขวา
เห็นแบบว่า
มือข้างซ้ายของพ่อ มือข้างขวาของหนูค่ะ
บอกแล้วนะคะ ทำอาหารอยู่ที่บ้านทำหลายมือค่ะ มือเดียวไม่ไหว
ฝาเติมน้ำนะคะ ตุ๋นจนกว่าฟักทองจะเปื่อยค่ะ ฟักทองเปื่อยแล้วก็โรยด้วยใบผักอีตู่
ภาษาไทยเรียกว่าใบแมงลักค่ะ
แต่ถ้าเป็นเมนูแกงเขาจะใส่พวกต้นหอมลงไปด้วย แต่อันนี้จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบแมงลัก
ต้นหอมก็สามารถใส่ได้นะคะ พ่อนี่ก็หลอยใส่เหมือนกัน
ทำอาหารไปนะคะ เห็นพ่อบอกว่าอ่อมไม่เติมน้ำเยอะเติมน้ำเยอะก็ทำง่ายงงๆ
แกงค่อย
เอ้า แล้วอ่อมกับแกงมันแตกต่างกันยังไง
พ่อก็บอกว่าก็อย่างที่บอกไง อ่อมใช้น้ำไม่เยอะ แต่ไม่อ่อมใช้น้ำเยอะ
โอเคเข้าใจแล้ว
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
งงอยู่เด้อ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆยามมื้อเช้าแซ่บมาก
วันนี้ก็มานั่งกินข้าวคนเดียวนะคะ เพราะว่าคนอื่นกินเสร็จแล้วแล้วก็ไปทำงานแล้ว
อยู่คนเดียวค่ะ เขาไปไหนก็ไม่ทันบ้านทันเมืองเขาหรอก
เห็นหน้าตาแบบนี้กินเยอะมาก ไม่เชื่อดูหุ่น <laughs> เกิมสิไปแล้วเด้อหุ่น
เมนูนี้เป็นเมนูโปรดเลยค่ะ กินได้ถึงเที่ยงเลยค่ะ เพราะว่าทำเยอะ
ตอนต้มไว้นะคะ หรือว่าตุ๋นไว้นะคะ ให้เราตุ๋นพอประมาณค่ะ ถ้านานเกินไปจะทำให้ฟักทองเละเป็นโจ๊กเป็นน้ำเลยค่ะ
ถ้าตุ๋นน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ฟักทองไม่สุกค่ะ พอประมาณนะคะ
แข็งกระด้าง
แล้วก็ทยอยเปิดดูเปิดฝาหม้อดูด้วยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมใส่ผงนัวใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าใส่รสดี
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ